ตถาคต เรียกว่าเป็นอริยวิหารเครื่องอยู่ของอริยบุคคล แล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้มากมาย อานาปานสติทำยังไง พระองค์ก็สอนภิกขุ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก นี่ทำอย่างนี้ หายใจเข้ายาวรู้ ออกยาวรู้ เข้าสั้น